สำหรับใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำวันนี้เกดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะ เนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้มาออกมาตากแดดแบบนี้นะคะ แต่สงสัยทำไมฝ้าขึ้นเอาขึ้นเอากระขึ้นจุดด่างดำขึ้นหน้าก็หมองคล้ำด้วย วันนี้เกดมีภัยเงียบจากแสงสีฟ้าจากจอมือถือมาฝากกันค่ะ ที่ทำให้เกิดฝ้าขึ้นได้แล้วก็หน้าพังได้ บทความนี้นะคะพอดีว่าเกดไปอ่านเจอมาเป็นบทความจากคลินิกความงามคลินิกหนึ่งประเทศเวลส์อยู่ทางฝั่งยุโรป คลินิกนี้คือซาร่าชินีเขาได้รวบรวมสถิติปัญหาของลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาเขาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำโอ้ทำไมฝ้ามันเยอะจังเลยทั้งๆที่ไม่ได้โดนแดดไม่ได้ออกมากลางแจ้งฮัลโหลฮัลเลอย่างนี้นะคะ แต่ทำไมกลายเป็นฝ้าได้ เขาก็เลยมาวิเคราะห์จากปัญหาแต่ละคนที่เข้ามาปรึกษา กลายเป็นว่าเจอจุดหนึ่งที่เป็นจุดร่วมเดียวกันก็คือ ส่วนมากทุกคนเนี่ยจะใช้นี่เลยมือถือค่ะ มือถือในการเล่นโซเชียลเล่นโซเชียลมีเดียและก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีฝ้าเยอะก็คือกลุ่มบล็อกเกอร์กลุ่มคนที่ชอบเซลฟี่ผู้หญิงเรานี่มันขาดไม่ได้เนอะมาเจอแสงเจอดีๆอย่างนี้วิวสวยๆแบบนี้ ใครล่ะจะไม่เซลฟี่พอเราเซลฟี่แบบนี้นะคะ นี่เลยแสงสีฟ้านี่อย่างนี้นะคะ เวลาเราเซลฟี่แสงสีฟ้าจากจอมือถือตรงนี้ก็โดนผิวเราค่ะ แสงสีฟ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นภัยเงียบ มันกระตุ้นให้เกิดเม็ดสีเมลานินได้ เกิดฝ้ากระได้ แต่เคล็ดลับดีๆ ข้อแนะนำดีๆ มีนะคะ กับ 3 ข้อแนะนำที่จะปราบเรื่องของภัยเงียบจากแสงสีฟ้าจากจอมือถือ กับเคล็ดลับแรกค่ะ นั่นก็คือคุณจะต้องทาครีมกันแดด เขาบอกเลยว่าการทาครีมกันแดดกับคนที่ไม่ทาพอเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย คนที่ไม่ทาหรือทาน้อยมากๆ ไม่ได้ประสิทธิภาพ ก็เกิดปัญหาฝ้าได้มากกว่า แต่ถ้าคนที่ทาแล้วทาดี แล้วเราก็แบบใช้มือถือนะคะ หรือออกมากลางแจ้งแบบนี้ ก็มีโอกาสเป็นแต่ว่าจะเป็นได้น้อยกว่า หรือว่าเป็นแค่จางๆ แล้วก็รักษาหรือว่าดูแลอย่างง่ายอย่างไวกว่า และตัวที่ทางคลินิกความงามของทางประเทศเวลส์ตรงนี้เขาแนะนำในบทความก็คือเขาแนะนำเป็นกันแดดแบบกายภาพนะคะ Physical Sunscreen ที่ต้องมีส่วนผสมของแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์เพราะว่าตัวแร่ตรงนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในกันแดดแบบ physical ก็คือกันแดดแบบกายภาพ จะมีหน้าที่คือสะท้อนรังสี เขาจะไม่ดูดซับแสง ทีนี้เวลาที่เราใช้มือถือแบบนี้ มันก็จะสะท้อนออกไปได้ดีกว่าไม่ดูดซับ ถ้าเกิดเป็นแบบเคมีเขาดูดซับเอาไว้ ก็จะต้องรอไปล้างออกนะ ไปล้างกันแดดออกเรื่องของการอมแดดอมเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันถึงจะออกตอนนั้น แต่อันเนี้ยถ้าเกิดคุณทาแบบ physical sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์หรือซิงค์ไดออกไซด์มันก็จะสะท้อนออกไปเลย มันก็มีข้อดีตรงนี้ และ Physical Sunscreen ก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย ข้อที่ 2 นะคะที่แนะนำก็คือมือถือแบบนี้ที่คุณใช้คุณจะต้องลดแสงลง การลดแสงช่วยได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นซะเต็ม steam เลยแบบว่าอยากเห็นสว่างๆนะ อันนี้ก็จะโดนเต็มที่เลยทำให้เกิดเม็ดสีเมลานินได้กระตุ้นให้เกิดฝ้าได้ และข้อที่ 3 ไปติดฟิล์มนะคะไปร้านขายมือถือติดฟิล์ม ป้องกันแสงสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้เช่นกัน ก็เป็นเคล็ดลับดีๆจาก KETHY ค่ะ แล้ววันนี้เกดมีแนะนำด้วย เพราะว่าเกดใช้เองนะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็น Physical Sunscreen ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม และทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ตัวนี้ก็จะเป็น 4 in 1 เลย เป็นทั้งบำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส แล้วก็รองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว ไม่ต้องเสียเวลามาเลือกสีอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่บึ้มคุ้มนะคะ100 กรัม เพราะเราจะได้ทากันแดดได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพคือ 2 ข้อนิ้วชี้ก่อนออกแดดแบบนี้ แล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันได้ จึงจะเกิดผลดีค่ะ ก็แนะนำกันเลยเป็นกันแดดจาก KETHY นะคะ เกดก็ทาก่อนออกมาลุยออกแดดแบบนี้นี่เลย เราจะโพสท่าไหนเราก็มั่นใจได้เพราะเราทากันแดดทั้งหน้าและตัวแล้ว ก็แนะนำกัน 390 บาทราคาโปรนะคะ แนะนำกันเลย รวมไปถึงถ้าเกิดใครมีฝ้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็แนะนำใช้เซรั่มคู่กันได้ด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างตอบโจทย์ไม่กัดลอกค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY ค่ะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ